ปุ๋ยหมักจากเปลือกผลไม้นะคะ ที่เริ่มทำเอาไว้เมื่อวานนะคะ ก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องเนาะก็ให้ดูค่ะว่าที่เมื่อวานคลุกเอาไว้นะคะ อันนี้เราใช้อุปกรณ์นะคะ ในการคลุกนะคะ ก็จะเห็นว่า มัน ทำไมคะแห้งๆไปนิดนึงนะคะ ทีนี้เผอิญวันนี้มีอ่าเปลือกส้มนะคะ มีเปลือกส้ม ปนมาอีกนิดนึง อันนี้ก็คือเปลือกส้มนะคะ ก็เราดูจากตรงนี้ค่ะว่าเรามีเติมปริมาณไปแค่นี้ แล้วก็ที่สำที่นั่นมาทีแถมนะคะ อันนี้ก็คือก้างปลา นะคะ ก้างปลาก็ต้องบอกว่าถามว่าย่อยไหมย่อยนะคะ แต่อาจจะมีบริเวณที่เป็นก้างแข็งๆในปลาบางชนิดที่จะไม่ย่อยนะคะ เราก็ใส่ไปได้ อันนี้ก็คือสี่ส่วน นะคะ เราก็เติมเติมอะไรนะคะ มูลสัตว์นะคะ เติมไป ก็คือ คือทุกครั้งที่เราเติมวัตถุดิบนะคะเราก็จะเติมมูลสัตว์ไปให้เป็นภายในคะหนึ่งส่วนของสี่ส่วนนี้เรากะนะคะ เราก็เติมลงไปเลยค่ะเนี่ยค่ะเทลงไป แล้วเราก็ทำไมคะคลุกค่ะ ทีนี้ ถ้าเราคลุกขึ้นไปแล้วเนี่ยค่ะ มันทำไมคะมันแห้งไปใช่ไหมคะ เราก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ จะใช้รถจะใช้พรมก็ได้นะคะ เติมน้ำนิดนึง พอแล้วนะ เสร็จแล้วก็ทำไมคะคลุกให้ทั่ว เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นการเติมวัตถุดิบ นะ แล้วก็คลุกให้ทั่ว นะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ อันนี้คือเปลือกมะม่วงเมื่อวานจะเห็นว่าทำไมคะ จุลินทรีย์มันแทะเนื้อรอบๆไปแทบไม่เหลือแล้ว เห็นไหมคืนเดียว นะคะ จุลินทรีย์ถามว่าจุลินทรีย์มาจากไหน จุลินทรีย์มาจากมูลสัตว์ค่ะ พอมูลสัตว์เขาโดนความชื้นปุ๊บ จุลินทรีย์ที่อยู่ในมูลสัตว์เขาก็ทำไมคะ ตื่น พอตื่นเขาก็จะกินค่ะ นะคะ จะเห็นว่าเห็นไหมอันนี้พวกเปลือกเงาะเนี่ยค่ะ เริ่มเป็นอย่างนี้ละ เริ่มดำเริ่มย่อยสลาย ถ้าเป็นเปลือกใหม่ มันก็จะมีย่อยบ้างไม่ย่อยบ้าง คือเขาจะค่อยๆกินไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไหนที่ใกล้ชิดกับเอ่อสัมผัสกับขี้วัว เขาก็จะย่อยเร็ว เราก็จะดูความชื้นแค่ประมาณนี้ นะคะ วัตถุดิบเราสามารถเติมไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเติมไปได้เรื่อยๆปุ๋ยมันก็จะไม่เสร็จสักทีใช่ไหมคะ เราก็อาจจะบอกว่า เอ้ย เอาแค่เต็มกะละมังนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็หยุดนะคะ คือแนะนำให้เติมภายในแค่เจ็ดวัน เจ็ดวันแรก เจ็ดถึงสิบวันแรก อะถ้าใครอยากจะยืดยืดหน่อยก็สิบวันนะคะ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็หยุดค่ะ แล้วก็คลุกไปเรื่อยๆ สามสิบ วันมันจะได้ปุ๋ย แต่ถ้าสมมุติว่าเอ้ยเราเติมไปทุกวันทุกวันนะคะ มันก็จะต่อวันออกไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ ก็จะไม่ได้ปุ๋ยสักทีเนี่ยค่ะ พี่แค่นี้เสร็จแล้ว เป็นการทำปุ๋ยแบบง่ายๆนะคะ สะดวกนะคะ ทุกบ้านทำได้ มีเปลือกผลไม้ มีเศษผักนะคะ แล้วก็อย่าใช้เอามือลงไปคลุก เพราะเดี๋ยวถ้าสมมติคุณใส่พวกนี้ลงไปนะคะ ไอ้เจ้าก้างปลาลงไปแบบนี้ค่ะ มันจะตำมือเอานะคะ แล้วมันก็จะย่อยสลายไป โอเคไหมคะ ก็เอามาฝากกันในเรื่องของการเติมวัตถุดิบนะคะ มีคำถามก็ถามไว้ใต้คลิปได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเข้ามาตอบให้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ